วันนี้เราจะมาหาอะไรกินที่พัทยากันนะครับ เรากำลังลงจากพัทยาเหนือนะครับ ตรงนี้เป็นชายหาด พัทยาตอนเช้านะครับ ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบนะครับ เวลาโดยประมาณ ก็สายๆแล้ว นี่ยังมีร่มชายหาดนะครับ มีว่าว นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปหาร้านกินกัน กำลังอยากหาร้านอาหาร ทะเลอร่อยๆ ที่เป็นแบบโลคอลนะครับ โน่นป้ายพัทยานะครับ อยู่ไกลๆขวามือ นะครับ ดูชายหาดช่วงนี้ก็มีเรือ จอดเยอะนะครับ ก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับ พามาดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนเปิดประเทศเนี่ยพัทยาเป็นเช่นไร นะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็จะคึกคักกว่านี้นะครับ แต่ก็ เป็นข่าวดีนะครับ ที่กำลังจะเปิดประเทศ ก็ต้องท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับ New Normal เที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยก็ต้อง หมั่นปฏิบัติตามกฎนะครับ เกี่ยวกับ การป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็น Walking Street นะครับ ถ้าตอนกลางคืนนี่จะคึกคักเลย แต่ตอนนี้เนี่ยพอช่วงในโควิดก็ร้านต่างๆก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ Walking Street ที่เงียบเหงาให้ดู วันนี้เรามารับ สองสาวมาทำ พาสปอร์ตนะครับ มาต่อพาสปอร์ตที่พัทยานะครับ คนน้อยดีครับ ก็เลยมาทำที่นี่ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกัน เราไปอยู่เทพประสิทธิ์แล้วนะครับ เรากำลังเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปยังร้าน เจ๊ตุ้ม เทพประสิทธิ์นะครับ ร้านอาหาร ซีฟู้ดชื่อดังเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ใกล้จะถึงแล้ว เจอแล้วร้านขาวๆนะครับ ขับเข้ามา สักสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึง ครัวเจ๊ตุ้ม อ๋อจอดรถเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวา ที่จอดรถเยอะเลย แต่เขาจะเปิดหรือยัง เปิด สิบเอ็ดโมง นะครับ ตอนนี้ สิบโมงนะครับ มาร้านยังไม่เปิด <laughs> แปว ร้านปิดนะครับ ก็ สิบโมง
ไม่ใช่ปิดเขายังไม่เปิด
เปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ ยังร้านยังไม่เปิด เราก็จะไปหาอะไร ทำฆ่าเวลากัน นี่นะครับ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับ จุดชมวิว ก็บอกให้ขึ้นได้ แล้วก็ขึ้นไปดูแล้วกัน ไม่ได้มานานนะครับ ก็เลยงงๆนิดนึงเราอยู่บนเขาพระตำหนักนะครับ พัทยา ซ้ายมือก็จะเป็นทะเลนะครับ เห็นเกาะล้าน แต่เรากำลังขึ้นไป โอ้ มีรถด้วย ที่จอดรถเต็มนะครับ ต้องวนโอ้เต็มนะครับ ทางวันเว ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย มีทางลงครับ เขาพระบาทพัทยา นี่เมืองว่าไหมนี่ครับ มองจากรถแล้วกัน
ว้าว
<laughs> เคยขึ้นมาไหม ไม่เคย
ไม่เคยจ้ะเคยอยู่แต่ข้างล่าง
<laughs> โอเค
โอ้ยรถนะ
นะ
สวย
เดี๋ยวเราก็ลงแล้วกันนะ มันไม่มีที่จอด เดินขึ้นมา จริงๆมันก็จอดได้นะ แต่ก็ต้องเดินขึ้น มันมีจุดจอดรถข้างล่าง
แต่มันก็ไม่ได้ชันมากถึงเดินขึ้นไม่ได้
ตะกี้มันเต็ม เขาเลยปิด ตะกี้ทางเข้า ทางไปลานจอดรถ
อ๋อมีอีกที่นะ
ไป งั้นเราไปเที่ยวกัน
ตอนนี้กี่โมงแล้วสิบโมงครึ่งไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยจริงๆอยู่ชลบุรีมาอยู่แต่ข้างล่าง
พัทยา ใช่ไหม
เย้สวยมากค่ะขึ้นมาชมนะคะอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะคะเห็นแบบชัดๆเลยอ่ะเรือเยอะมากเหมือนกันถนนคนเดินนี่อันอันซอยแรกเลยป่ะคะ
สวยไหม ตรงนี้เขาเรียกท่าเรือเนี่ยแหลมบาลีไฮตรงเนี้ยท่าเรือบาลีไฮ
อ๋ออันนี้ท่าเรือ อ๋อเหรอแล้วถนนคนเดินอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเป็น Walking Street
อันอันไหน
เส้นข้างหน้า
ในข้างหน้าอ๋อ
เห็นอาคารที่มีไฟไหม้ไหมอาคารที่มีไฟไหม้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย Walking Street
ระหว่างนี้ก็แก้บนที่เราได้ยินใช่ไหมว่าอ๋อจุดประทัดแก้บน
ใช่แก้บนจุดประทัดแก้บน
อืม อุ๊ยรู้สึกดี ที่มีเธอนั่งใกล้ๆค่ะ นั่งคนเดียวแล้วจะเป็นอย่างไร <laughs> มีจุดชมวิวหลายจุดเลยตรงเนี้ย
สวยใช่ไหม
สวย ปกติเราอยู่ข้างล่างไงเห็นมันเป็นวิวแบบอีกแบบอะต้องขึ้นมานะคะทุกคน ดีจริง โอ้ยเอานี้เอาอันนี้
นี่ welcome เนี่ย
นี่พูดไปนั่งเลย
สวยนะ
จะอยู่มุมไหนก็สวยค่ะที่นี่
อืม
อันนี้ก็จะรู้สึกว่าใกล้เข้าไปอีก
อืม
อืมใกล้เวิร์กเข้าไปอีก อือหือ
เมืองพัทยานะครับ
ใช่
สวยมากเลย ตรงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆรูปเรือนะครับบนข้างบนเนี่ย เนี่ย
โอ้ เราอยู่บนเรือ
ใช่เหมือนเราอยู่บนเรือเนี่ย
มีใครอยากเป็นแจ็คกับโรสไหม
เออ <laughs> นั่นแหละใจกับรถ
นี่พูดกลางมือ
<laughs>
พี่ถ่ายรูปแป๊บนึง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
โอเค
นี่กลับไปตรงนู้น มีพระประธาน ชม อ๋อ ค่ะ โอ้ยตรงนี้ค่อยลมดีหน่อยนะ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว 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 เมียวเมียว เมียวเมียวมาค่ะ โอ้โห นี่ค่ะนี่ก็เป็นจุดอีกว่าอีกหนึ่งจุด ไม่กล้าเข้าใกล้เยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ ร้านอาหารที่เราจะไปตอนแรกเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
โอเค เราเลี้ยวซอยเข้าไปกินเจ๊ตุ้มเทพประสิทธิ์กันอีกรอบนะครับ เรามาแล้วตอนแรกก็ปิดร้านปิดนะครับ
แต่ป้ายเขาจะเล็กนิดนึงนะ
จอดได้สองฝั่งนะฝั่งซ้ายก็จะที่จอดรถเยอะ ฝั่งขวาก็จะที่จอดรถน้อยแต่เรามาวันธรรมดานะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์เราจอดหน้าร้านกันเลย นี่เจ๊ตุ้มถึงแล้วลงทะเบียนกินรายการ
ยังไม่รู้เลยค่ะอ๋อมีเมนู
อาหารทะเล
เมนูแนะนำ
แนะนำ
อืม
กุ้งราดซอสมะขาม
ผมอยากกินส้มอยากกินอะไร
กุ้ง
อยากกินกุ้ง
กุ้งเราเปิดแผ่นหน้ากุ้ง
อ่าโอเค
เราเป็นสายกินกุ้ง
มันมีกุ้งเนี่ยก็
กุ้งแบบไหนอร่อย
อันนี้น่าจะอันนี้เผาหรือนึ่ง
ดูดิ กุ้งทะเลกุ้งเผา กุ้งนึ่ง กุ้งอบเกลือ กุ้งราดซอสมะขาม
เอาเผาหรือเอานึ่ง
เข้าใจ เผา
เอาเผากุ้งเผากุ้งอบมันเป็นอบมันเป็นนึ่งใช่ไหมคะเอากุ้งเผาก็กุ้งเผาเอาหมึกย่างหมึกผัดไข่เค็มหรือว่าหมึกแดดเดียว
เผา
หมึกผัดไข่เค็มร้านเนี้ย
อ่าหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อ๋อส้มเลือกยำอย่างหนึ่งชมพู่อย่างหนึ่งแล้ว คนละยำเร็วเร็ว
อันนี้เราสั่งเป็นยำหอยเชลล์เนาะดูน่าทานมาก ลวกแบบว่ากำลังพอดี
อืม
เนาะไม่แบบสุกเกินไป เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า น้ำยำดูจะแบบจี๊ดจ๊าดนะ เดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ชิมดู อืม
อืม
ดี
น้ำยำดีอ่ะ
อืมคือเห็นแล้วว่าน้ำมะนาวเยอะมาก
อืมน้ำยำดีอ่ะ
กินเผ็ดไม่ได้เอ่ออดใช่ไหมตักให้น้องน้องบอกลุ้นเผ็ดก่อนจะเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่ถ้าไม่ถ้าเราไม่ได้ราดถ้าเราไม่ได้ราดน้ำอ่ะมันจะโอเค
มันคือส่วนไหน อ๋อแต่มันพวกนี้มันไม่ค่อยซึมน้ำอยู่แล้วอะเนาะ
ปกติ ก็เออเขากินส่วนนั้นถ้าเมืองนอกนะแต่ไทยกินหมดแหละ
กินกินหมดเลย
อืมก็กินหมดแหละเป็นไงเผ็ดไหมพอรับได้อยู่
ได้อยู่อ่ะกินเบาๆน้อยๆอืมปกติไม่เคยเห็นนะส่วนนี้นะ
<laughs> ไม่ต้องราดน้ำยำมาก เป็นเปิดฝาหอยเชลล์เหมือนปั๊มเชลล์อ่ะรูปอ่ะ
แต่มันปกติไม่เป็นไม่เป็น
เป็นฝา เป็น
คือ
อย่างนี้
เป็นเป็น
อย่างนี้ถ้าเรากินสดอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แต่เวลาที่ frozen ไปอ่ะมันจะไม่มีรอบๆอืม
เออเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
หอยสดมากดูดิอือหือ
โอ้โหนี่เลยค่ะปลาหมึกผัดไข่เค็มต้องเป็นแบบนี
เอ้อปลาหมึกผัดไข่เค็มต้องตีแบบนี้นะ
มัน ไข่เค็มใช่มันต้องเข้ม
<laughs> ไปกินร้านอื่นมาไงมีบางร้านไม่บอกแล้วกันว่าร้านไหน
เค็มไข่เค็มนะคะ
เค็มอืมอ่ะลองทานดูอ๋อ
อืมนี่แหละค่ะปลาหมึกผัดไข่เค็มแท้อะ
อืมอร่อย
กินดีกว่าเดี๋ยวเสียง
ไข่เค็มเยอะดีอ่ะ
คุณซาลองชิมนะ
ลองทานทานกับข้าว อืมเป็นไง
อืมรสชาติไข่เค็มนัว
เออนี่แหละ
โอ้ ไข่เค็มนัวต้องลองนะร้านนี้อันนี้พลาดไม่ได้อืมด้วยคำนี้เข้าไปนะโอ้กับกินกับข้าวนะดูดิเซตเนี้ยอร่อยแน่นอนหาเพิ่มน้ำจิ้มบ๊วยกับทอดมันอืมทอดมันกุ้งมาแล้ว
ทอดมันกุ้งฟังเสียงจะได้เงินกรุบปะ
<laughs>
โอ้ได้ยินได้ยินเห็นไหมนี
ลองชิมลองชิม่แบบไม่จิ้มก่อนสิ
อืมจริงนะอือหือร้อนเหมือนควันนะ
ร้อน อืม
อือหือร้อนค่ะอืมแต่อร่อยกรอบๆหนุบหนุบกรุบ
อืม
อืมควันเห็นอยู่นะ
อืมควันขึ้นเลยอะ
ร้อน
ร้อนร้อนลองแบบจิ้มสิ
น้ำจิ้มบ๊วย
อืม
น้ำจิ้มหน่อยหน่อย
อืม
อือหือร้อน
ร้อนมากเลยอะไรกรอบแป้งดีอยู่นะ
ได้ยินเสียงไหม
อืมเป็นกรอบ
อืมด้านในของทอดมัน
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.